สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะแล้วชอบนะคะ เดือนเมษายนไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่อยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ กับสถานการณ์ <laughs> แบบนี้นะคะ เราไม่ได้มาแสดงตลกแต่อย่างใดนะคะ เราจะมาทำคลิปวิดีโอกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมิ้นก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนั่นเองนะคะ บ้านมิ้นเอง แล้วก็มันร้อนถ้าเกิดมิ้นไม่ทาแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะผื่นมิ้นจะขึ้นมากนะคะ เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่แบบว่า เอ่อร้อนมาไม่ได้นะคะ ผื่นจะขึ้นแบบเยอะมากทีเดียวนะ กล้องของมิ้นนะคะ ไม่ได้ชาร์จแบตไว้แล้วก็อาจจะแบบแบตหมดลงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตัวตัวแรกที่มิ้นใช้แล้วชอบนะคะ ก็จะเป็นเริ่มจากคลีนแอนด์เคลียร์ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ถึงหน้าหน้าไหนนะคะ เราก็จะต้องมีชั้นที่เซเว่นนะคะ ก็มีสิทธิ์แลกซื้อเนาะจาก สี่สิบเก้าหรือสามสิบบาทนะคะ ก็ดูดิใช้แบบเปลืองมากเลยอะช่วงเนี้ย ช่วงที่แบบเป็นสิวมากก็เลยต้องแบบทำความสะอาดหน้าแบบล้ำลึกเลยนะคะ ชอบมากๆตัวเนี้ยนะ ตอนแรกก็ใช้น้ำเกลือแหละ คิดว่าจะหายแต่มันไม่หายใช่ไหมเราเลยมาลองใช้ตรงนี้เออเราก็ ค่อยยังชั่วดูค่อยยังชั่วดีนะคะ เพราะว่า เราอาจจะน้ำเกลืออาจจะแบบไม่มีประสิทธิภาพต่อหนังหน้าอัน แข็งกร้านของเราก็ได้นะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ตัวเนี้ย เออว่านหางจระเข้ที่ดีมากนะคะ ใช้คือแบบตอนเวลากลางคืนอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทาบำรุงครีม เพราะว่าบางทีบำรุงเข้าไปแบบมันจะสิวขึ้นไง เพราะว่าหน้าร้อนใช่ไหมคะ เราใช้ตัวตัวเนี้ยได้เลย ทากลางคืนไปนะคะ เช้ามาหน้าเราจะสดชื่นมากๆนะคะ มิ้นใช้ทาทุกคืนเลยค่ะ ตื่นมาหน้าคือโอเคมากนะคะครีมด้าเอ็มนะคะ ตัวนี้ราคา ห้าสิบบาท ซื้อที่ร้านขายยานะคะ คือถ้าเกิดเราแต้มแล้วมันจะค่อยยังชั่วแต่สังเกตที่คางมันจะมีสิวเยอะมาก คือจริงๆแล้วมันเป็นรอยดำด้วยนะคะ ก็ยังรักษาอยู่ ก็ ใช้แต้มเช้าเย็นอย่าตกใจนะคะ ถ้าเอาหน้าไม่ได้เล่นตลกแต่อย่างใดนะคะ เราต้องบอกอีกรอบหนึ่งโรลออนระงับกลิ่นกายนะคะ เออของโดบเนาะเขาก็เพิ่งส่งผลิตภัณฑ์มาให้ลองใช้ ตัวนี้ก็ไป เล่นกิจกรรมรับฟรีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ นี่ก็เขาก็ส่งมาให้มิ้นแหละ ก็นานแล้วแหละเขาเพิ่งส่งมาถึงก็เลยลองใช้ดู ปรากฏว่ามันกันพวก อะไรเขาเรียกอะไรอะวันวันหนึ่งเราเหงื่อกันกลิ่นกายเราได้ดีแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ ตัวลิปสติกนะคะ เป็นของ Maybelline ตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วปากก็ชุ่มชื่น ได้ทำคลิปสงกรานต์ไปเพื่อนๆก็คงเห็นกันนะ ติดดีมากๆเลยนะคะ ทาแก้มก็ดี ทาปากก็ดีนะ White Perfect Clinical นะคะ เป็น Day Cream นะคะ ตัวนี้ใช้เฉพาะกลางวันอย่างเดียวกลางคืนไม่ทานะคะ เพราะว่าทากลางคืนแล้วสิวขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะแบบมันๆนิดนึง เพราะมันมีส่วนผสมของสารกันเพราะกลางคืนมิ้นใช้ไปหาจระเข้ไม่งั้นเราจะเป็นแบบผื่นขึ้นแน่ๆมิ้นเป็นคนขึ้นง่ายมากโดยเฉพาะหน้าร้อนนะ ก็เป็นแป้งฝุ่นจะไม่หนีไม่พ้นเบบี้ไมล์ใช้แป้งยี่ห้ออื่นแล้วมันจะแบบเป็นแพ้ ขึ้นไปหมด อันนี้ที่เขียนคิ้วนะคะ ลองใหม่ เพิ่งจะซื้อเพิ่งจะแบบเพิ่งจะลองมานะคะ ของ ของอะไรอะ บี เอส ซี นะคะ แล้วก็ลิปสติกนี่จำสีไม่ได้เผื่อใครถามเข้ามา ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นแบบที่ที่ชอบอยู่ยังไม่มีตัวไหนมาแทนที่นะคะ เพราะว่าใช้ตัวอื่นแล้วเป็นผดผื่นขึ้นตัวนี้ก็แบบ ใช้ดีใช้แล้วแบบผดผื่นไม่ขึ้นนะคะ แป้งแคร์ก็ใช้แล้วผดผื่นไม่ขึ้นนะ แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าอยู่นี่คือแป้งเย็นตางูเลยนะคะ คือ มันร้อนอะก็เลยต้องทาเพราะไม่งั้นมันจะขึ้นมากเลยตอนกลางคืนนี่คือแบบทาเพราะว่าบ้านไม่ได้แอร์นะคะ บ้านติดพัดลมนะคะ ก็เลยร้อนมากๆ วันนี้ก็เลยแบบต้องใช้แบบหน้าแบบนี้มาทำวิดีโอนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะ ให้อภัยกันนะคะ ในเรื่องของความร้อนเพราะมันร้อนจริงๆนะคะสามสิบกว่าสามสิบจะสี่สิบองศาสำลีนะคะของ Charisma นะคะ ก็ใช้ดีนะคะเป็น สำลีที่มีขอบนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ ก็ไม่แนะนำเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมิ้นก็ไม่ชอบนะ แต่ว่าราคามันถูกไง ซื้อที่ช็อปร้อยแปดนะคะ แล้วก็ขอบของถ้าเป็นขอบของแบบสำลีชนิดอื่นขอบเขาจะหลุดง่าย แต่ว่าตัวนี้ขอบหลุดยากมากๆนะคะ ก็ถ้าใครงบน้อยๆหรือตังค์ไม่ค่อยมีก็ไปซื้อได้นะคะ คือมันยี่สิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยหุ้นกับเพื่อนคนละคนละห่อออกคนละสิบบาทนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วก็คงจะไปใช้ของรถพยาบาลเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าของรถพยาบาลมันไม่มีขอบแล้วมันก็ชอบของรถพยาบาลมากนะสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆเลยดีกว่า ก็เดี๋ยว เอ่อกล้องมันจะแบตหมดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามมิ้นนะคะ แล้วก็ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วอาจจะเพิ่งลงคลิปนี้ไปตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามกันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปติดตามกันที่ YouTube แล้วก็ instagram ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมิ้นก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ หน้าร้อนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย